พบกับผม Toze Channel ต่อครับ ช่วงที่สองของ Thailand Max เที่ยวสุดขีดตอนนี้ผมอยู่ บี บี Building อโศกนะครับ ใกล้ๆกับแกรมมี่ ใกล้ๆกับมสวประสานมิตร ใกล้ๆกับเกียรตินาคินภัทรนะครับ โหบอกได้เลยว่าไม่ได้มานานมากๆแล้ว ย่านตึกเยอะๆอย่างอโศกนี่สุขุมวิทยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็มาแมคโดนัลด์สาขาใหม่อีกสาขาหนึ่งเลยนะครับ ก็คือสาขา บี บี Building นะครับ ใช่ คนทำงานแถวอโศกจะได้มีแมคโดนัลด์กินแล้วนะครับ ตอนนี้ นะ ก็ผมก็ตอนนี้มี ได้ของเล่นมานะครับ ก็คือมาริโอกับลุยจินะครับ อันนี้พี่ชาย อันนี้น้องชายนะครับ เดี๋ยวเรามาลองแกะเปิดดูกันดีกว่าว่าหน้าตาเป็นยังไงนะครับ แต่ก่อนจะได้ของเล่นตรงนี้นะครับ ไม่ธรรมดานี่ไม่ธรรมดานะมีมันมี Nintendo Switch ด้วยนะครับ Nintendo Switch ใช่ ของแท้แน่นอนนะ แต่ต้องซื้อเซ็ต Happy Meal นะครับ ของ แมคโดนัลด์ นะครับ นี่ ด้านไหนดี ด้านนี้ อ่า นี่เห็นไหม อ่า ของแท้เลยนะครับ ซึ่งในนี้มันจะมีสติกเกอร์ด้วย นะครับ ไม่ไม่ไม่โชว์ให้ดูแล้วกัน อยากรู้ว่าสติกเกอร์หน้าตาเป็นไง ซื้อเซ็ต Happy Meal สิครับ อ่า นี่ นี่ สวัสดีครับ สวัสดีครับ นี่สวัสดีครับ อ่า มาริโอนะครับ ไม่ใช่เมาเลอร์นะ มาริโอที่เป็นเกมสมัยก่อน เกมซุปเปอร์สมัยก่อนที่ผมเล่นแบบกดๆแล้วมันจะเด้งดึงดึงดึงเก็บแต้มเก็บแต้มเก็บแต้มอะไรเงี้ยครับ ชนดอกไม้ชนเห็ดอะไรก็ว่าไป นะครับ นี่ตัวหนึ่งครับ เป็นน้องชายเขาครับ เป็นลุยจิ ชื่อออกมาอิตาลีถูกไหม มาริโอกับลุยจิ เมื่อก่อนไปเผลอไปเรียกลุยกี้ ไม่ใช่ลุยกี้เราชื่อลุยจิ อ่า นะครับ นี่ครับ อ่าวางครับ อาจจะมีแขกเหรื่อใครเดินมาแบบประมาณยังไงก็ไม่ได้มีเจตนาไปอะไรเขานะ เพราะว่าเราทำอย่างนี้เราสะดวกแล้ว เพราะว่า มันถือไปแล้วมันต้องส่องส่องอะไร มันเวลาหยิบกล่องหยิบเปิดอะไรมันลำบากกว่านะครับ ใช้วิธีนี้ดีกว่า ง่ายกว่า นะ อันนี้เป็นลุยจินะครับ น้องชายของมาริโอนะครับ นี่ตอนนี้ ได้สองตัวแล้วนะครับ ผมว่าสองตัวแรกนี้น่ากลัวสุดเพราะว่า เอ่อมันเหมือนเป็นตัวที่ยอดนิยมอ่ะใครๆก็อยากได้กัน เอาความ ด้านไหนด้านนี้เด่นนะด้านนี้ อ่า นี่ด้านนี้เลยครับลุยจิ อ่า เดี๋ยวเราเปิดให้ดู นี่ลุยจิอ่า สวัสดีครับ อ่าลุยจินะครับ นี่ นี่โอ้โหตั้งแบบถ้าจะถ้าจะจ้องหน้าคุณผู้ชมอยู่แล้วนะครับ อ่า นี่ครับผม โอเคโอ้โหเต็มจอเต็มฉากเลยนะเนี่ย แต่ตัวลูจิจะเตี้ยๆหน่อยนะครับมาริโอจะสูงหน่อย มาริโอเนี่ยเห็นชัดเจนมาก นะครับ อ่าโอเค นะครับก็จริงๆก็มีสติ๊กเกอร์เหมือนกันนะ ของทางลุยจินะครับ ซึ่ง เซตของทางแมคโดนัลด์ ที่เป็น Happy Meal นี่เขาจะให้แอปเปิลมาด้วยนะครับ บอกมาแล้วเรียบร้อยนี่นี่นะนี่แอปเปิล นะครับแล้วก็อ่าเป็นเบอร์เกอร์นะครับเป็นชิค chicken cheeseburger หรือจะเป็นอ่าเบอร์เกอร์ไก่ pepper ก็ได้ นะครับหรือว่าเป็นนักเก็ตก็ได้เบอร์เกอร์หมูก็ได้เบอร์เกอร์เนื้อก็ได้แต่แบบเล็กๆนะไม่ใช่แบบพรีเมียมนะ <laughs> ไม่ใช่แบบไอ้ใหญ่ๆแค่ใหญ่ๆนั้น ไอ้อันนั้นมันจะเป็นอีกเมนูหนึ่งจะอีกราคาหนึ่งนะครับ แล้วก็มีไก่ chicken bite หรือคล้ายๆไก่ป๊อปอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มีกี่อย่างก็ประมาณหกแบบอะ นักเก็ต chicken bite chicken cheeseburger เบอร์เกอร์ไก่ pepper แล้วก็เบอร์เกอร์หมูแล้วก็เบอร์เกอร์เนื้ออ่าประมาณหกแบบนะครับที่เป็นเซ็ต Happy Meal นะครับผมพร้อมกับน้ำครับอ่าจะเป็นโค้กหรือสไปซ์หรือโค้กซีโร่หรืออะไรอย่างเงี้ยก็เลือกได้ นะครับ อันนี้ครับเบอร์เกอร์เป็น chicken cheeseburger นะครับ เบอร์เกอร์ไก่ pepper คนคงกินกันเยอะแล้วแหละแต่ chicken cheeseburger นี่แปลกดีเพราะว่า อ่าจะเป็นซอสมะเขือเทศเน้นๆเลยนะครับแล้วก็ข้างในใส่ชีสจริงๆแล้วก็เป็นไก่ชิ้นหนึ่งด้วยนะครับ เดี๋ยวกินให้ดูเลยดีกว่า เปรี้ยวนำเลยเพราะว่าซอสมะเขือเทศเด่นมาก แต่มันจะมีชีสมาตัดชีสหนึ่งแผ่น ใช่ อ่า เน้นๆนะครับ ถ้าใครชอบจากแนวชีสเบอร์เกอร์นะชอบซอสมะเขือเทศนะบอกได้เลยว่าอย่าพลาดเมนูนี้เด็ดขาด นอกจากของเล่นที่คุณผู้ชมได้เห็นตรงหน้าเลย ของกินก็สำคัญเพราะว่าก่อนจะได้ของเล่นคุณต้องซื้อของกินก่อน นะครับ โอเคคร่าวๆประมาณนี้ <coughs> นะครับเดี๋ยวผมจะไปเที่ยวที่ไหนต่อหรือจะมีอะไรมานำเสนออีก คอยดูกันช่วงหน้าช่วงนี้พักก่อนสักครู่หนึ่งครับ
Enggak, ke dulu.